มาแม่เอ้ย
สวัสดีค่ะ
แม่
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวราพาเพลินนะคะ
หัวหอม
มื้อนี้เฮามาเล่นอยู่ศรีสะเกษ
แก้ว
แม่เฮ็ดแนวกินมาให้อีกแล้วค่ะ แม่ตาลเองนะคะ มีเมนู แกงผักขี้เหล็กใส่บักหอยจูบ
ไม่แน่ใจ
ก้อยปลาทูตำแจ่วมีทั้งสองแจวนะคะ ทั้งแจวบักพริกสด ทั้งแจวบักพริกผงปิ้งไก่ปิ้งไก่ใหม่มาดันบอก
แม่
อ๋อปิ้งไก่ศรีสะเกษเองนะคะปิ้งไก่ แล้วก็มีผักอีกสองถุงบักใหญ่ แล้วก็หัวหอม อันนี้เวลาบอกว่าบ่ต้องแบ่งเอามาเลยเป็นมัด <laughs> เอาไว้กินทั้งรถ
เอาไว้กิน
มาค่ะ มากินข้าวนำกันค่ะผักข่านะคะ แล้วก็มีดอกหอม ลวกดอกหอม
แต่ว่าถอดคิวล่ะ
สุดกับบ่ถอด ไม่เห็นสุดบ่ถอด
อ้างมากเลย
มาเด้อกินข้าวนำกันค่ะ
อันนี้ก็อร่อย มันเป็นหมก ปลาหมกบอก
แนวกินเท่าหลายค่ะแม่ยายโยก็เอาอันปลาจุ่มมาฝากปลาจุ่ม
อันนั้นไม่รอบ
เอาไว้รอบเด็กมันตอนนี้เขากินข้าวก่อนข้าวปุ้นก็มี
นี่
ข้าวปุ้น
ไม่ประดานเจ้านี่ไหม
ขนมโอ้ย มาศรีสะเกษย่ำไหน
สะเกตบ้านเรา
ศรีสะเกษบ้านเราศรีสะเกษบ้านเราของกินเยอะมาก มาค่ะ มากินข้าวนำกัน
ว่า ไม่จะหนัก หมกแซ่บ หมกหมู หมูผัก
เลิศบ่ฟิน
หัวหอม
ตอนแรกนะแม่เราบ่ได้ตำแจวอันนี้แล้วตำแจวอันนี้แล้วพระตานกลับไปคำๆแม่ตำแจวบอกพี่โขงอีกว่าสั้นกับหัวหอม
เรื่องพักนอน
ผักหน่ออีกถุงบักใหญ่
ม่วนเลยค่ะ
อุ้ยพูนะ
ล่างขาเรียบร้อย
ถึกใจคัก ถึกใจคักเอออันนี้ผักลวกกับเมียดอกหอมลวกค่ะ
ค่ะ
ค่ะมาศรีสะเกษนี่บ่อึดแต่แนวกิน
เอาเข้าใจเสร็จนะ เข้าใจเสร็จไหมแม่ เออจัง
อันนี้มกอีหยังมกหมู อันนี้ไก่ย่างไม้บะดันนะคะ ของขึ้นชื่อจังหวัดศรีสะเกษนะคะอำเภอห้วยทับทัน ไก่ย่าง ไม้มะดัน อันเนี้ย ใส่บักหอย ใส่บักหอยจูบ หอยจูบ ใส่บักหอยจูบ มาค่ะมาค่ะ น้องไหวมากหลายแจว หัวหอม
แก้ว
มากหลาย
เจ้าก็เลยทอด คนค่ะคน เองค่ะ
แม่จีไปใส่ว่าแม่จีก็บอกมากิน
ค่ะ มาเบิ่งน้ำอ้อยกินบ้างนะคะ ค่ะ น้ำอ้อย request ขนาดนะคะว่าให้เอา หัวหอม โอ๊ย เนี่ยมันเด้งทำไมมันชอบเด้งวะ
หิวหลายสุดก็บ่ถอดไม่หยิบ
request ขนาดนะคะว่า เอาหัวหอมมากินกับป่นมัน กับแจ่วปลาแดก
กินแบบนี้เหรอคะค้างรถ
เมี่ยงปลาค่ะ
นัดได้อะไรมาคะ
แม่สยามเอามาฝาก
สวัสดีค่ะอันนี้ได้ของกินมาอีกแล้วนะคะ เมี่ยงปลาค่ะมาเป็นถาดเลย
มาเป็นถาด สเกตมาก
ด้วยนะคะ
เอาถาดมานะ แม่คะ
มาศรีสะเกษย่ำไหนบ่อึดแต่แนวกิน
ถึงถาดให้ข้าเจ้า
อันนี้
แม่นั่งใส่แม่ก็นะนี่หาเลยแม่นั่ง
น้ำจิ้ม เมี่ยงปลาทู จากแม่สยามนะคะ บุญพัก
ของหวานกับของเจ็บนิดเลย
เยี่ยม
แม่นั่งเก้าอี้ก่อนเลย ไม่ต้องไปหาศาสตร์ก่อน ศาสตร์เสียเขาเจ้าละ มาเพิ่นจะได้บุญแม่สวัสดีค่ะ โอ๊ย แล้วลูกสาว ลูกสาวบ่มาไม่เข้าค่าย จ้า อยากมาจ้ะค่ะ จ้าเอากัน
แม่จีกินอะไรคะแม่จี
หลายหลายจะสิกินเนี่ย
แม่จีกินยำ
อันนั้นยำอีหยังน่ะ
เออ
รางวัลไงบ้านออกไอ้แป้งในพัดลมแม่ครับ เขาได้เสื้อ ได้เสื้อเลยค่ะเข้ามาได้เสื้อ แม่แบบบ่ค่อยได้เห็นแม่น้องแป้งมันบ่มีแป้งเจ้าก็นอนได้อยู่หรอว่า
โอ้ ผักหนอกก็สิมีกินแหน่จังหน่อย
ปลาก็สิเน่าเน่า โอ้ย
ปลาทูก็มีกินวะ
เน่าตั้งแต่ฟังทั้งนี้แล้วเนาะ ปลาก็เน่าเด้อ
ย่อยมากหลายอ่ะ
บ่ได้ออก
แจว
จ้าจ้า
ไป
เลิศ
หาป่า ป่าเป็น
ทำอะไรหลาย
เขาได้ ได้2 โลกับ 2,000
ยังคือต่อกับคนอยู่ได้เลย
แล้วก็
แม่ว่า
3 โลอีก100แม่บ่ได้ซื้อถ้าแม่บ่ได้ออกไป โอ้ยแขนสั่น
ปากเขาขอไปจับลิ้นแม่นั่นเลยเดี๋ยว
ข้าวปุ้นก็มี
ป่าผ่านเขามายังว่า
ข้าวปุ้นจาก
ขาย
แม่โย
ไม่อยู่
หมูหวานทำนะคะ
เป็นตะมวนเนาะ
แม่หมูหวานเฮ็ด
เออกับมาเป็นขาด แม่หมูหวานทำ เวลาซื้อสารเขามา
เลิศรสค่ะหมูหวาน
ทำเป็นแก้วกันนะ เป็นตะมวนเนาะเป็นตะยาเนาะ ต่อไป ขายตั้งแต่
ได้ไหม
ต้องกินแล้วมันครบ
ไม่ได้ค่ะ
บ่เป็นหยัง
สัตว์บาป
บ่มักทายเจ้าของ
เนี่ยกันแล้วคือกันแล้วมาไทยของ
ได้หา
ทายแต่คนอื่น
นี่กันมาไทยของกันย้ำกินนะ
บ่มักทายเจ้าของ
แต่ว่าจะมีแต่มาไทยปืน
บ่เป็นคนกินบ่แซ่บ
พี่ของถามแน่บักยังน่ะ
เป็นคนกินแบบ บ่เป็นตาแซ่บ
บัก
ขายไอ้แป้งเนี่ย
อันกลมๆมันเลยนะ บักยังไงพักนอก พักนอกแซ่บพักนอกอ่ะ
อุ้ยข้าวปุ้นพุ่นน่ะ
มันเอิดว่าเป็น อันกลม
เนื้อเน้นๆ
ฉันมาเกียงอันเล็กว่ะ
แซ่บบ่
แบบ
มากินมาหน้าเนี้ย แบ่งปลา เอาปลาทูมาทางนี้นะ แบ่ง น้ำจิ้มกับน้ำจิ้มที่หกเดียว นี่น้ำจิ้ม จ้ะสงสัยเขาต้องซื้อจังสี่มาเหรอเว้ย
น้ำธิดา
ถ้วยน้อยเออแก้วน้อยหรอ แม่ เอามีฝามาเฮ็ดดีเนาะ
พอแล้วคำสุดท้ายแล้วแก้ว
ทะเล
ของฝากมันไม่มีฝากคุณค่ะเรื่องคนละเด้อพวกไม่ก็ได้
ยิ้มแล้วเตี่ย เอายิ้มไหมเถอะ
ขอบพระคุณ
กินเลยคุณได้กินของมากเลยแหละ
ของสมนาคุณ แต่บุญหลายๆหัวมาให้กินจากแม่สยามด้วยนะคะ
ฉันไปก่อน ไปก่อนแป๊บนึงไป
เวลาเพิ่นเฮ็ดไม่เอากินมันสิบ่อืดบ่อยากเด้ บ่ว่าคือ มือสั่น นี่ไปร้องเพลงมากัน แบบสิเหงื่อบอกนะ หิว
มักไม่หนีไหม
ยังมียังอีกไหม
นี่ยังเนี่ย
ปลาจุ่ม
ปลาจุ๊บเมโย เมโยมาฝาก
ไป
เขามีหมอดอก
เอาแม่จีเราเอาลงไปบ่
ไม่เจอเราลงไหวแล้ว น้องแป้งไปโจกเอาหมอไหม ไปหาอยู่หมอน้องคนเดียวกันแล้ว ไปยืมหมอวัดนะ
อีฟี่นั่นเดมีหมออยู่ มันมีหมอเนื้อย่างไหม
หมออันนี้
เฮาก็ต้มเอา เฮาก็เอาหมอหมองต้มแหมมันมีสองหมองแหม
เอาแต่ของเราก็บอกมาฉลองกันน่ะ มันเป็นหมอย่างไหม เอาบอก
เอามันมีย่างหมองเดียวบ่มันมีแต่หมองย่างบ่
มันจุ่มอยู่แต่มันหน่อย เดี๋ยวสิไปน้ำหาหมอยดอก ไอ้แป้งมันบ่เอิดผู้ไปหาดอก ไอ้แป้งไปหาน่ะ เขา
ไปแล้วค่ะฝากไว้เพียงสำเนียนะจ้าฝากติดตามช่องวราพาเพลินด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีคลิปเบื้องหลัง กินข้าวอิหยังมีละ คลิปไร้สาระของหมู่เฮา ให้เบิ่งเรื่อยๆนะคะ
อยากกินขวดดักแด้
วันนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ